อ้าว ก็ย้อนว่าอยู่บ่ได้แหละพี่ เขารู้ทันมันเนาะ สิเล่นไฮโลก็บ่ได้ ย่านเขาถ่ายคืนเด้พี่ เข้าใจบ่พี่ สิไปเล่นไฮโลก็บ่ได้เด้บัดนี้ เพราะอะไร ไปทำเขาก่อน ไปถ่ายเขาบัดนี้ สิไปเล่นไฮโลก็บ่ได้แล้วพี่ ก็ต้องไปเล่นบ้านอื่นเนี่ยบัดนี้ มึง ใช่ไหมล่ะ ไปเฮ็ดเขาก่อนแล้ว สั่งไปแล้วจ้า โอนแล้วจ้า ขอบพระคุณมากครับพี่ เดี๋ยวเช็คออเดอร์เด้อ นะครับ อยากได้อะไรก็เนื้อแดดเดียวก็ 250 มะขามก็ 200 สั่งเข้ามาเลยนะ อยู่ไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอีผู้ช่วยบัดนี้ก็ไปด่าไปว่ามัน ยายปู้ก็ไปด่าเขา ญาติพี่น้องก็เขาก็ไม่หัวซาแล้ว เขาทำดีแทบตายครับ ผลสุดท้ายก็เข้าคุก โดนคดีทุกคน หมาตัวใดสิไปสนใจครับ ใครจะไปหัวซา แม่เจ้าจะสิไปสนใจอยู่บ่ ทำคุณบูชาโทษบัดนี้ ไม่หนำซ้ำครับ กลายเป็นหมาเมื่อคดีจบ โอ้ยครับ ยังไม่ได้จบคดีนี่ โอ้ยครับ พูดจาอ่อนหวาน พูดจาหว่านล้อมเขาแล้วครับ พี่น้อง FC นิสัยของมันเป็นแบบนี้ เขาก็รู้ทันมันแล้วทีนี้ เขารู้ทัน เขารู้เส้นเห็นชาติ รู้นิสัยแล้วทีนี้นะครับ จะมาเล่นไฮโลเหมือนเดิม ก็ไปเจ้าแม่สั่นไฮโลเหมือนเดิมมันไม่ได้นะ ปักแลกคือเก่าบ่ได้ได้ เอาไปถ่ายเขาดิ มึงไปเล่นเมื่อใดเขาก็ถ่ายมึงเมื่อนั้นน่ะ นะครับ <coughs> คุณวันนั้นอารมณ์พาไป สวัสดีครับนะ
แตง
แตงบ่ อยู่นำเขาบ่ได้พี่นี่เด้อ ไปเฮ็ดเขาก่อนเด้ สร้างมิตรให้เป็นศัตรูพี่ พี่สุกัญญาสวัสดีครับ หมุนบ่ สร้างมิตรให้เป็นศัตรูทีนี้ ไม่มีใครหัวซา ไม่มีใครสนใจมันแล้ว เดี๋ยวรอดูจุดจบได้เลยครับ คนแบบนี้นะ รอดูจุดจบได้เลย คนแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง FC รอดูได้เลยครับ เชื่อผม คนที่ไม่มีญาติพี่น้อง คนที่ลืมกำพืดตัวเองนะครับ คนที่ลืมกำพืดตัวเอง ว่าตัวเองเคยมาจุดไหน ยังไง เห็นไหมครับ แล้วเปลี่ยนนิสัยครับ นิสัยสันดานเก่ามันออกนะครับ ลืมบุญคุณคน มันจะไม่กลับมาจับจอบจับเสียม ไม่อันอองถังขยะอีกเหมือนเดิมนะ โอ้ย มันเว้าแฮงเว้าคือได้ครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย สกูบ่ยากไปฆ่าอันใส่เบ็ดกบ สกูบ่ยากไปหากี่ซี่นี่ กูรวยไปเหิงแล้ว มันว่าซี้นะ <laughs> มันบ่คาไปอันหาผักหวาน หากล้วยไม้มาขาย หาเห็ดมาขายนี่ มันรวยไปเหิงแล้ว มันว่า <laughs> ถ้ากูไม่เอาผัวคนนี้น่ะนะ มันพูดแบบนี้นะ ไม่งั้นมันไม่เลิกกับผัวมันหรอก จริงไหมครับพี่น้อง นี่นะคะ จะไม่จับจอบจับเสียมเหมือนเดิมแล้วค่ะ นะ กลัวแหวนบุบค่ะ นะ ใครอยากได้จอบได้เสียมมาเอาเลยค่ะ รองเท้าบงรองเท้าบูทก็มาเอาค่ะ นะ เราจะไม่กลับไปทำเหมือนเดิมแล้วนะ ถ้ามึงอยากให้กูอยู่กับมึงเลยนะ มึงอย่าให้กูไปอองถังขยะ มึงอย่าให้กูไปจับจอบจับเสียมเหมือนเดิม มึงต้องให้กูเข้าร้านเสริมสวย ไปแต่งสวย ทำผม ทำหน้า <laughs> ทำนม ทำแตด บัดนี้ นะครับ มึงต้องให้กูเข้าร้านเสริมสวย กูถึงจะอยู่กับมึงได้ มันว่าจังซี่ได้บัดนี้ มันพูดแบบนี้ ไปตีผัวบัดนี้ ไปว่าผัวครับพี่น้องเอ้ย อีห่าทางมึง โอ้ย อีห่ายอกใส่มึงเอ้ยนะ <laughs> นะครับนะ การพูดอะไรก็แล้วแต่นี่นะ คนที่ลืมตัว หลงตัวเอง หลงตัวเองแล้วครับพี่น้องเอฟซี ลืมกำพืดตัวเอง ว่าตัวเองเคยมาจากจุดไหน แม่นบ่ยายสมใจนะ ลืมคำพูดเจ้าของแล้วครับ <laughs> พี่บุญเรือนสวัสดีครับนะ หลงตัวเอง อวดร่ำอวดรวยบัดนี้ ไม่งั้นเขาออกมาพูดแล้วครับ ชาวบ้านกับเศรษฐีบัดนี้ ไปแจ้งจับพ่อใหญ่ปู้บาดนี่ โดยพี่หัวลูกนิมิต อีห่าเนี่ยครับ อยู่เบื้องหลังทีนี้ แต่มึงไปโทษให้เจ้าหน้าที่บัดนี้ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาเห็นนี่ บัวปอดมึงละไปสิ นี่นะคะ ที่ตรงนี้ผิดไหมคะนี่ เอาเลยค่ะนะ ถ้าไม่ผิดนะ หนูเล่นงานคุณนะ เพิ่นว่า ก็ให้พี่ผัวลูกนิมิตแหละครับ ไปแจ้งความเขาบัดนี้ นะ ก็เข้าคุกไปเลยได้ผู้หนึ่งบัดนี้ พี่เขียดบัดนี้ พี่เขียดเข้าคุกไปแล้วนะ เหลืออีกสองราย มีรอศาลตัดสินอยู่ มึงตายบัดนี้ นะ เขาสิเอาหนังสติ๊กกรอกปากมึงล่ะบัดนี้ กูบอกมึงแล้ว เอาแล้วครับ บันเทิงละมึงทีนี้ เหลืออีกสองรายได้ครับ พี่น้องเอฟซี รอศาลตัดสินอยู่ได้นี่ ว่าอะไรเขาก็มีเงินเสียค่าปรับแล้วบัดนี้ เอาการไหม้เนาะ ที่ตรงนั้นบนมันเขตอุทยานได้นั่นน่ะ นะ หนักเข้าไปอีกได้ครับผม ทั้งการไหม้ทำไม้บัดนี้ โอ้ย บันเทิงแล้วครับ จะว่ามันลินดีบ่แล้ว ไม่ใช่เล่นเล่นไหน โอนเงินแล้วนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากครับพี่ตันหยง มันไม่ธรรมดานะครับ มันไม่ใช่เล่นๆ ได้บัดนี้ สร้างแต่ปัญหาทีนี้ มันละแตกต่างกันกับพ่อพระเอกแม่นางเอก พ่อพระเอก โอ้ยนะ ให้มันจบที่ผมมาได้บัดนี้ก็ได้ เออ นะ มันแตกต่างกัน และเขาก็ไม่เคยเอาชาวบ้านมาเล่น เขาโดนมากี่คดีคดี แต่พวกมึงไปร้องเรียนเขานั่นน่ะ แต่เขายังแก้ปัญหาได้ เขาไม่เคยเอาชาวบ้าน ไม่เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน มันไม่มี
ไม่ได้ให้ใครเดือดร้อน
ไม่ให้เขาเดือดร้อนด้วย อีห่านี่บ่ได้แล้ว กูโดน พวกมึงต้องโดนด้วย <laughs> เห็นไหมล่ะ แม้กระทั่งเพื่อนรักก็ยังหักเหลี่ยมโหดครับพี่น้อง โอ้ย คนหยัง คนแบบนี้ละคบได้ ขนาด FC ผู้ใหญ่ใจดีมันหมดเงินไปเป็นล้านกว่า มันยังไปด่าเขา โอ้ย อะไรครับ ข้าวต้มมงข้าวต้มมัด ผีผ้าหงผ้าห่ม แอบไปเซิงกับคนขับรถ บัดนี้เบยครับ เขาสิโจงมึงติ เขาก็ฟ้องหัวปอดมึงแล้วทีนี้นะ ตั้งแต่มีเรื่องมีราวครั้งนั้นนะครับเนาะ ก็เลยหายเงียบ เพราะอะไรครับ เขาจะแฉออกมาเรื่อยๆ ทีนี้ สลิปก็เท่าไหร่ครับ 73 รายการทีนี้ 73 รายการครับ คิดเบิ่งเอา แต่ว่าแม่นธรรมดาติ 73 รายการนะจ๊ะ นี่นะคะ ก็เหมือนเราซื้อน้ำมันนี่แหละค่ะ ถ้าเราซื้อน้ำมันเขาก็มีสลิปให้เราค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะ ในเมื่อคุณซื้อของกับหนูค่ะ มันต้องมีสลิปอยู่แล้วค่ะ นะ คุณซื้อเองค่ะ ไม่ได้บังคับค่ะ เข้าใจไหมคะ บัดนี้ โอ้ย ครับ เข้าใจไหมครับ <laughs> ว่าเขาก็สูนแล้วเนาะ นะ มันไม่ใช่การซื้อของ บัดนี้แม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นแบบว่าเถียงแทงลูกเพิ่นบัดนี้ คุณซื้อเองค่ะ ไม่ได้บังคับค่ะ ให้ด้วยเสน่หาครับนี่ เออ นะ เสน่หาก็เต็กแล้วครับผม <laughs>